สวัสดีครับ ผมฝาง CPUMe ครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว iPhone หก S Plus ครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องนี้เลยนะครับ เหมือนเดิมครับ ในคลิปนี้ผมก็จะเอาแบตเตอรี่ของ Dissing ครับ มาเปลี่ยนให้เพื่อนๆรับชมเหมือนเดิมครับ แบตเตอรี่ของ Dissing ครับเขาก็มีการรับประกันให้เรา หนึ่ง ปีครับ แล้วก็มีมาตรฐานมอกนะครับ อันนี้ก็สามารถมั่นใจไว้ใจได้ครับสำหรับแบตเตอรี่ของ Dissing ตัวแบตเตอรี่ของ Dissing ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่แบบเพิ่มความจุนะครับสำหรับ iPhone เนาะเขาก็จะเพิ่มความจุขึ้นมาเป็น สามพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว iPhone หก S Plus กันเลยครับ สำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องแกะตัวน็อตตรงตูดของ iPhone ออกก่อนครับ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวแบบนี้ครับ ก็ทำการแกะออกเลยครับ อันนี้ก็จะใช้ไขควงแบบ ห้า แฉกนะครับในการขันออกครับ ก็จะเป็นไขควงแบบเล็กๆเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสั่งซื้อแบตเตอรี่ครับ เขาก็จะมีอุปกรณ์พวกไขควงแถมมาให้อยู่แล้วครับ อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ พอขันน็อตออกมาแล้วครับ ก็ทำการแกะตัวจอขึ้นมาครับ เครื่องนี้น่าจะเคยแกะจอมาแล้วเนาะ ก็น่าจะแกะค่อนข้างง่ายครับ นี่ครับ หลุดออกมาแล้วครับตัวจอเหมือนเคยแกะมาแล้วเนาะ แล้วก็น่าจะเคยเปลี่ยนแบตเตอรี่มาแล้วครับ พอเราแกะออกมาได้แบบนี้ครับ อันดับต่อไปเราจะต้องแกะตัวสายแพของแบตเตอรี่ออกครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใหม่นะครับ หรือว่าถ้าเป็นเครื่องของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะมีตัวฝาครอบเมนบอร์ดตรงนี้ครับ ก็ให้ทำการขันน็อตยึดตัวฝาครอบเมนบอร์ดออกก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยแกะแบตเตอรี่ออกครับ แต่ว่าในเครื่องนี้มันไม่มีครับ ผมก็จะแกะแบตเตอรี่ออกเลย พอเราแกะแบตเตอรี่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะทำการแกะแบตเตอรี่ออกเลยก็ได้ครับ หรือว่าเราจะแกะตัวหน้าจอออกก่อนก็ได้ครับ เพื่อให้มันง่ายต่อการทำนะครับ อันนี้ผมก็จะแกะตัวหน้าจอออกก่อนเนาะ มันจะได้ง่ายนะครับ ก็ใช้ไขควงแบบสี่แฉกครับ นี่แบบนี้ครับ มาขันตัวฝาครอบเมนบอร์ดครับ นี่อยู่ตรงนี้เนาะ ด้านบนนะครับ แล้วก็แกะสายแพออกครับ จะมีอยู่สามตัวนะครับ นี่ออกมาแล้วเรียบร้อยครับ แล้วก็เก็บไว้ก่อน ทีนี้เราก็จะมาแกะตัวแบตเตอรี่ออกครับ อันนี้เป็นแบตที่เคยเปลี่ยนมาแล้วเนาะ ก็น่าจะแกะง่ายนะครับ เพราะว่าปกติแล้วนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ย ตัวกาวเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ เราจะสามารถใช้ไขควงม้วนๆดึงกาวออกมาได้ครับ แต่ว่าอันนี้ไม่มีนะครับ เราจะต้องหาวิธีการงัดวิธีอื่นครับ เดี๋ยวผมใช้ แผ่นบางๆแบบนี้ครับ มาลองงัดมันขึ้นดู เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็แกะแบตออกมาแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับ ก็ติดกาวมาค่อนข้างแน่นนะครับ ผมก็เลยได้ใช้ตัวน้ำยาละลายกาวครับช่วยในการแกะเนาะ แต่ว่าก็จะยังมีพวกคราบกาวอยู่นะครับ พอเราแกะออกมาได้แบบนี้แล้ว เราก็ทำการทำความสะอาดเลยครับ ทำความสะอาดพวกเศษกาวพวกกาวเก่าเนี่ยมันออกให้หมดเลยเนาะ ก็จะมีทั้งตัวตรงที่ใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตรงขอบของเครื่องครับแบบนี้นะครับ ก็พยายามทำความสะอาดออกให้มันหมดนะครับ เพราะว่าถ้ามันเหลือเนี่ยเราติดแบตใหม่เข้าไปเนาะ มันก็จะมีกาวอยู่แล้วครับ มันก็จะทำให้จอของเรามันปิดไม่สนิทเนาะ ก็ทำความสะอาดเลยครับ
Two thousand years later.
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คือกาวมันติดค่อนข้างเหนียวครับ ถ้าอยากได้สะอาดกว่านี้ก็น่าจะต้องเอาตัวน้ำยาละลายกาวครับ มาค่อยๆเช็ดเช็ดเช็ดมันออกครับ ผมก็จะเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ตรงขอบก็เหมือนกันครับ ถ้ามันมีกาวดำๆก็แกะมันออกให้หมดเลยครับ นี่ครับ เพราะว่าเราจะต้องได้ติดกาวเข้าไปใหม่อยู่แล้วเนาะ ตรงกาวซีลดำๆเนาะนะครับ นี่ก็ประมาณนี้พอทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ ก็ให้เราทำการเอาตัวแบตเตอรี่ครับ มาทดสอบก่อนนะครับ ข้างในตัวแบตเตอรี่ก็จะมีแบบนี้เนาะ มีตัวแบตเตอรี่นะครับหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็กาวมาให้ครับ นี่เป็นกาวที่จะไว้ใช้ยึดแบตเตอรี่เข้ากับตัวเครื่องนะครับ ก็มีแค่นี้เลยนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะติดกาวนะครับ ให้เราทำการทดสอบตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับ วิธีก็ไม่ยากครับ เอาแบตเตอรี่กลับลงไปเหมือนเดิมครับ แล้วก็เสียบสายแพของจอครับ แล้วก็เสียบสายแพของแบตเตอรี่เนาะ แค่นี้ครับ ก็ลองทำการเปิดเครื่องดูครับ ถ้าเปิดเครื่องติดก็แสดงว่าตัวแบตเตอรี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ว่าถ้าเปิดไม่ติด อันนี้เราก็ต้องเอาไปเคลมนะครับ นี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก้อนนี้ของผม ผมก็เช็คแล้วเรียบร้อยครับ แบตเตอรี่ก็ปกติดีครับ แต่ผมก็จะประกอบเลยนะครับ <coughs> นี่ครับ ก็จะเอาตัวแผ่นพลาสติกตัวนี้ออกครับ แล้วก็จะติดกาวนะครับ วิธีการติดกาวก็คือตัวฝั่งที่มันไม่ใช่ฝั่งแหลมๆนะครับ นี่จะเป็นฝั่งนี้เนาะ จะอยู่ตรงด้านล่างของแบตเตอรี่แบบนี้ครับ จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับตัวขั้วของสายแพนะครับ แบบนี้เลยนะครับ พอเราติดกาวเสร็จแล้วก็ดึงแผ่นพลาสติกออกครับ แล้วก็วางแบตเตอรี่ลงไปได้เลยครับ นี่ก็อย่าเพิ่งเสียบสายแพของแบตเตอรี่นะครับ ให้เราทำการเสียบสายแพของจอก่อนครับ ก็เอาจอนะครับ มาประกอบเข้า แต่ว่าถ้าของใครมีแผ่นซีลครับ มีแผ่นซีลตรงติดตรงขอบมันก็ติดแผ่นซีลก่อนครับ นี่ครับ เสียบสายแพเสร็จแล้วก็เอาตัวฝาครอบครับมาปิดลงเหมือนเดิม ขันน็อตเสร็จแล้วครับ ก็ใส่สายแพของแบตเตอรี่ครับ ถ้าใครมีตัวฝาครอบสายแพรแบตเตอรี่ก็ใส่ใส่ใส่ตัวฝาครอบเข้าไปนะครับ นี่ เพียงเท่านี้ครับ แล้วก็ทำการ ประกอบตัวจอกลับคืนเลย สุดท้ายครับเราก็จะขันน็อตยึดตูดครับ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะสำหรับวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว iPhone หก เอส Plus ครับ ก็เปลี่ยนค่อนข้างง่ายนะครับ วิธีเปลี่ยนก็เป็นประมาณนี้เลยครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของผมครับ ก็จะมีทั้งในตัว YouTube นะครับ แล้วก็ใน Facebook ทั้ง สอง ช่องทางเลยครับ ถ้าผมมีคอนเทนต์อะไรดีๆแบบนี้ ผมก็จะทำมาลงให้เพื่อนๆรับชมตลอดเลยครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ